ลานลาน อีตายแบบปีการ อืมคนดีไหมนะตอนนี้ คนดีแล้วล่ะ ฉันไม่ใช่คนชั่วนะอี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  กูห้องแอดมินดีกว่าทำเคสทำเคสอืมแกมันน่าสงสัย เราอ่ะ กำลังดูเลย นะห้องนี้เกิดเหตุ อุบัติเหตุเดี๋ยวไอ้เหลืองมึงแปลกๆนะ อืมเดินห่างจากมึงนิดหน่อยก็ดี เกมไม่มีสิทธิ์มายืนเอ๋อแดก เฮ้ย อ่ะ อ่ะ ไอ้เหลืองมันอยู่นี่ดิ อ่ะเดินไปนู่นได้ไง เดี๋ยวนะมีคนตายไหมครับ ทำไมเน็ตมันกระตุกกระตุก ฉันว่าสองคนนี้แปลกๆนะ มันเหมือนเขากินยาบ้ามาไม่ใช่ อืม ยี่สิบชั่วโมง กี่วิ เฮ้ยเพื่อนนายแปลกๆนะฉันไม่อยากเข้าใกล้นายสักเท่าไหร่ค่อยมาทำเคสห้องนี้ เพื่อนกำลังจะฆ่ากู อ้าว ไม่นะ Hello guys Hello guys อย่าฆ่ากันเลย พูดฉันได้ขันขาดคำ ออกอีกแล้ว เราก็จะต้องถามกัน อืม orange ไม่ค่อยเชื่อเดี๋ยวข้ามดีกว่า เกมไม่มีสิทธิ์มาตัดสินจากคนภายนอก มั้งนะ เตะคนอ้าวกูเป็นแอดมินเหรอ <laughs> เป็นแอดมินเกมหมิง ผมไม่รู้นะว่าใครเป็น ไม่มีใครโดนเตะออกนอกจากของบางๆน่าสงสัย ลืมเปิดไฟ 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 มันคือลืมเปิดไฟแล้วคนก็ออกอย่างล้นหลา เอาเปิดแล้ว ไอ้นี่มันไม่เป็นไอ้หล่อเท่มันไม่ได้เป็นทุกคนจำไว้ อ่ะ อ่ะ อีหยังวะ อีหยังวะ จู่ๆมึงก็ชนะเลยเหรอ ว้าวคนดีดิอิโซคนดี ทำไมมันเราได้เป็นคนดีตลอดเลยมันเราทำบุญมาเยอะนะ มันน่า มันน่าสงสัยมากสำหรับคน เฉย นี่มันฟุกเปล่าวะเนี่ยไม่น่าจะฟุกเพราะทำได้หลายครั้ง อืมทำไม quest มีน้อยแปลกๆห้องไหนวะ สิ่งที่เราต้องทำโอเคห้องนี้ อ่าขอนออก มองไม่เห็นไฟ ไฟดับไฟดับไฟดับมองไม่เห็นเลยเลย อย่างมืดนะท่านผู้ชม เร็วรีบไปเปิดไฟอ่าไฟมันอยู่นี่ ชาตินี้จะได้เป็นฆาตกร ส่วนมากจะมีเปอร์เซ็นต์มาฆาตกรในหมู่คนทั่วไปแต่สำหรับกูไม่เคยได้เป็นฆาตกรเลยสักครั้งเดียว เพราะเหตุได้เฮ้ยไฟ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  โอ้โหไฟสำคัญกว่าเฟสนะครับ นี่เกมไม่มีสิทธิ์มาเนียนใต้ตูดข่อย ใบเพื่อนโอ้โหไม่มีใครมา แดงเลดไอ้ขาวเดินตามเรานี่ ไอ้ขาว เออเป็นตัวคนบนน้ำตาล ข้อนดีเลยโลกนี้ กุดบ่ายน้ำตาลอ่าฮะ อ่าฮะ ก็พักก่อนนะครับพักก่อนนะก็ อย่าไปไว้ กูยังกูบอกว่าอย่าไปไว้ใจดำไอ้ดำมันเดินตามตูดกูหรือเปล่า โอเคเพื่อน ฮ่าอยู่กันเป็นหมู่เป็นฝูง ทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรก่อกลุ่มกันไว้อย่าทิ้งกันไว้ให้เราด้วยเพื่อนกูไม่ได้เป็น แต่กูก็อ่านมาแปดนาทีแล้วนะ เอ่อ เครียดมีไม่เยอะหรอกนะครับอ่ะ จริงด้วยเคสมีไม่เยอะ อืมแล้วตรงไหนมันมีอีกวะเนี่ย กูดูว่าที่เดียวไม่มาหลายที่เลย ไอ้ตรงนั้นเครื่องไม้ตุ๊กแก มันกำลังเรียกร้องความช่วยเหลือจากเรา อืม โอเคห้องนี้ ไอ้ดำ ไม่นะไอ้ดำ ลันลัน ลันลันลัน อีตายแบบปีการ แม่งชัดเจน ชัดเจน บลู Blue sky Blue sky Blue sky อ้าวคีย์บอร์ดจบไวเกิน blue sky ทุกคน blue sky เวลามันหมดเร็วได้ไงวะ ตูไม่เข้าใจ Blue sky ทุกคนจงเชื่อมั่นตูมันคือ blue sky แกไม่มีสิทธิ์มาฆ่าคน ที่อ่อนแอกว่าไอ้ส้มแปลกๆไอ้ส้มนายแปลกๆนะเหมือนนายจะเป็น ฆาตกร อืมใครเปิดไฟ มีหลายคนที่เปิดไฟ ซึ่งกูไม่รู้ว่าใครไงมึงเข้าใจไหม กูบอกไปแล้วว่าไอ้ฟ้าแปลก ไอ้ฟ้ามันแปลกๆนะ เหมือนไอ้ฟ้าจะเป็นอ่ะน้องผู้ชม อืมไอ้ฟ้าเป็นหรือเปล่า ฉันจะติดตามชีวิตไอ้ฟ้าว่าแต่ไอ้ฟ้าอยู่ไหน ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามันอยู่ไหน อะไรเป็นกูอยากรู้ว่าใครเป็น Yes ตอบมาเลยว่า yes กีไม่มีสิทธิ์มาฆ่าคนที่อ่อนแอกอะ นี่กูเป็นแอดมินกูโคตรดีใจเลย อ้าว อ่า ใครเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเพื่อนมึงรีบไปดิมึงจะรออะไรมึงจะรอให้กูตายเหรอ โอเค ใครเปิดแล้วเนี่ยไอ้ดำเหรอ เฮ้ย ไอ้ดำเดินจากฝั่งนี้ได้ไงนะ ช่างแปลกๆว่าไหมเพื่อน นั้นไอ้ส้มก่อนนะ ใครเป็นเพื่อนเราอยู่กอกรุงไม่ได้เลยนะแต่ส้มมึงไม่มา จริงเหรอไอ้แบ็คก็ไอ้แบ็คก็ไม่คนโหวตไอ้ไว้ตอนนั้น ตายหมดถ้าสดชื่นนะครับ ชนะ